ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ YouTube แม็กซาโก้ Channel ครับ สื่อออนไลน์ที่เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวด้านการเกษตร เจาะลึกทุกเทคนิคการดูแลพืชโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้ด้วยความถูกต้องแม่นยำและก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ เหมือนเดิมเลยครับ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ ให้การติดตาม ส่งข้อเสนอแนะนะครับ ส่งข้อคิดเห็นกันเข้ามาที่ YouTube แม็กซาโก้ Channel ของเราเป็นจำนวนมาก แล้ววันนี้เองครับไม่อยากให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนพลาดเช่นเคย นะฮะกับอาการของทุเรียนที่บอกเลยนะครับว่าลักษณะของดอกฝ่อแดงให้น้ำแล้วมันก็ยังแตกใบอ่อน เราจะเดินต่อกันยังไงดีคำตอบดีๆจากพี่แดงรออยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
อาการแบบนี้มาอีกแล้ว
ก็ผมมีโอกาสไปจันทบุรีทุกอาทิตย์นะครับคุณต้นน้ำจันทบุรีนี่ต้องไปจังหวัดตราดต้องไป
อืม ครับ
นะครับก็ไปดูการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
ของทุเรียน
ครับ
นะครับ ก็พบว่านะครับเราพบว่า แปลงทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับทั้งทำสารและไม่ทำสาร
อือฮึ ครับ
การพัฒนาของดอกช้ามาก
อือฮึ
ดอกพัฒนาช้ามากสาเหตุมาจากหนึ่ง ภาวะของอากาศ
อืม
มีภาวะความเย็นเข้ามาแทรก
ครับ
นะครับแล้วก็ ดูจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้ว
อืม
น่าจะมีฝนเข้ามาอีก
มีแซวอีกแล้ว
จะมีฝนเข้ามาแซวอีก
อืม
นะครับก็ต้นไม้ก็ตกใจครับ
ครับ
ต้นไม้ตกใจแล้วก็ปรับตัวไม่ทัน
อืมอืม
มนุษย์เรายังป่วยเลยนะครับคุณหนุ่ยไปกับเราเนี่ยทุกอาทิตย์ก็ปกติ
อืม อือฮึ
อาทิตย์นี้กลับมางอมแงมป่วยเลยนะครับต้นไม้ก็เช่นเดียวกัน
อืม ครับ
นะครับก็ก็ปรับตัวไม่ทันเขาก็ป่วยในเมื่อป่วยเนี่ย ก็กินอาหารก็น้อยลง
อืม
นะครับการปรับตัวก็เขาก็จะนิ่งๆ
อือฮึ
ไอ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 ดอกที่กอดกิ่งก็ยังกอดอยู่แต่ก็ได้ช่วยของแม็กซาโก้ใช้เซอร์ฟานแม็กซาโกก็ยืดออกมานะครับแต่ค่อยๆยืดครับไม่ได้ยืดอย่างรวดเร็วทันใจ
ครับ อืม ครับ อา อือฮึ ครับ
นะครับก็ปรากฏว่า ชาวสวนก็ ใจร้อนกว่าทุเรียน
อืม
พอเกิดความใจร้อนเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือความเครียด
อืม
ชาวสวนก็เครียดครับปีนี้ว่า
อืมทุเรียนก็เครียด
ทุเรียนก็เครียดชาวสวนเครียดกว่าทุเรียนอีก
<chuckles> อา อืม
นะครับก็ผมผมจะชี้แจงอย่างนี้นะครับคุณต้นน้ำว่า
อือฮึ
อย่าเพิ่งเครียด
ครับ
นะครับต้องทำใจให้สบายๆเพราะทุกท่านเนี่ยเหมือนกันหมด
อืม
ทั้งภาคตะวันออกไม่ใช่เป็นเฉพาะท่านคนเดียว
อืม อืม
เราไม่เถียงครับสำหรับคนที่ออกดอกแล้วมีดอก
ครับ
อย่างอย่างที่ลงของ สาม ดี เนี่ยออกดอกแล้ว
อืม
แล้วดอกบานแล้วด้วย นะครับอันนั้นเราทำสารตั้งแต่เดือนสิงหา
อ๋อ ครับ
ต้นต้นสิงหาเราทำสาร
อืม
แล้วเราก็มีการบำรุงรักษาที่ดีมาตลอด
ครับ
มันก็ได้ผลที่ปรากฏมาก็เป็นอย่างที่ ที่ทำไว้
อือฮึ
นะครับแต่ส่วนของเกษตรกรเอง
ครับ
บางครั้งเราอาจจะดูแลไม่ทั่วถึง
อืม
หรือบางครั้งเราอาจจะให้สินค้าเนี่ย
อือฮึ
ที่จะใช้ในทุเรียนเนี่ย ไม่เต็มระบบ
อือฮึ
มันก็เลยมีปัญหา
ครับ
นะครับก็มีปัญหาส่วนหนึ่งก็ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คนที่ออกดอกแล้วณวันนี้ดอกบานเป็นอ่าเขาเรียกว่าอ่าเป็นช่วงของมะเขือพวงใหญ่มะเขือพวงเล็กหัวกำไล
อือฮึ อือฮึ
มีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุเรียนภาคตะวันออกเนี่ยน่าจะขาดช่วงประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
หลังจากช่วงนี้นะ
อืม
ถามว่าคนที่ ออกเป็นไข่ปลาตาปู
ครับ
ก็ยังได้ราคาดีอยู่นะครับ
อือฮึ
สำหรับในช่วงของปลายเดือน พฤศจิกา
ครับ
หรือออกดอกต้นเดือนธันวา
อืม
เพราะสินค้ามันขาดตลาดครับคุณต้นน้ำสินค้าไม่พอขายนะครับ
อืม ครับ
ทุเรียนผมว่ายังราคาดีอยู่ทีนี้ของธรรมชาติก็จะถูกเลื่อนไปอีกครับแทนที่จะเป็นวันที่ห้าที่จะออกดอกก็ต้องถูกเลื่อนเป็นวันที่สิบ
อือฮึ
หรือวันที่สิบห้าขยับไปอีกครับ
อือฮึ
แต่คนทำสารเนี่ยก็ยังขยับไปอีก
อืม
นะครับ ณวันนี้ไข่ปลาตาปูเนี่ย
อือฮึ
ก็ยังมีไม่เยอะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นการแทงออกมาแทงแหลมเขียว
อือฮึ
แทงแหลมแดง
อืม
เม็ดเล็กๆแต่ไม่พัฒนาครับคุณต้นน้ำ
ครับ
อาทิตย์นี้เป็นยังไงอาทิตย์หน้าถัดไปก็เหมือนเดิมอีก
อืม
ชาวสวนบางท่านก็เห็นนั่งซึมแล้วก็กลับมาไปเที่ยวดีกว่า
อือฮึ
กลับมาดอกเหมือนเดิม
อืม
ไม่พัฒนา
อา
นะครับในเมื่อดอกไม่พัฒนาเนี่ยถ้าเราปล่อยไปเนี่ยถ้าเราให้น้ำ
ครับ
กลายเป็นใบครับ
อืม
แต่ถ้าไม่ให้น้ำผลปรากฏว่าดอกจะฝ่อมาแดง
อืม
แล้วเสียหายก็ต้องเป็นดอกใหม่ชุดธรรมชาติ
ครับ
จะมาใหม่ก็ต้องมาอีกทีหนึ่ง
อา
นะครับก็ปรากฏว่าเป็นอย่างนี้ทั้งภาคตะวันออกเลย
อืม
นะครับทีนี้มันมีวิธีการแก้ไขอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันเป็นแล้วไม่ไม่มีวิธีการแก้ไขเลย
อะฮะ
วิธีการแก้ไขเนี่ยต้องให้น้ำแบบระดับโชยโชย
อืม
ให้เยอะเนี่ยมันก็เป็นใบ
ครับ
บางคนกระแทกโครมเข้าไปเนี่ยเรือนในของใบเนี่ย
อือฮึ
ร่วงหมดเลยครับใบเกิดความเสียหายเพราะกักน้ำมาสี่ห้าวันเจ็ดวันทีนี้อัดน้ำไปหนึ่งชั่วโมง
อืม ครับ
ก็ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง
อือฮึ
ปรากฏว่าใบร่วง
อืม
ใบเรือนในร่วงเกิดต้นเลยครับ
ครับ
ก็ก็แทนที่จะได้ดอกกับสูญเสียใบอีก
อืม
ก็ไม่คุ้มกันนะครับก็มันมีวิธี
ครับ
วิธีที่จะบอกตอนนี้ก็คือใช้วิธีการโชยน้ำ
อืม
ประมาณถ้าหัวใหญ่เนี่ยก็ประมาณสักสิบห้านาที
ครับ
นะครับวันเว้นวัน
อือฮึ
หรือถ้าให้สิบห้านาทีแล้วใบยังตกอยู่อีก
อือฮึ
ก็ให้น้ำแบบสักยี่สิบนาที
ครับ
วันเว้นวันเช่นเดียวกัน
อืม
เพื่อรองรับสถานการณ์ที่ฝนจะตกมา แต่ถ้า
อ้อ
ฝนตกมานี่คือร่วงกันทั้ง ทั้งภาคตะวันออกเลยนะครับเพราะ
อะฮะ
วิธีการกักโศก
ๆครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้อย่าอย่าไปกักโศก
อะฮะ
อย่างนั้นเลย
อะฮะ
นะครับให้วิธีการโชยน้ำดีกว่าไม่ต้องอัดน้ำ
อือฮึ
ถ้าอัดน้ำกลายเป็นใบอ่อน
พี่ถามเสริมนะช่วงช่วงเวลาที่เหมาะสมในการให้น้ำจริงๆเนี่ยมีมีช่วงเวลาไหมครับจริงแล้ว
จริงๆแล้วก็ประมาณสักความชื้นแตะที่ห้าสิบเมื่อไหร่ก็ให้น้ำชาวสวนเขาจะมีตัววัดความชื้นื
อือฮึ อ ม
นะครับเราจะวัดจากมือถือก็ไม่ได้เพราะว่ามือถือเขาจะบอกกันทั้งจังหวัดไง
อา
แต่ถ้ามีเครื่องวัดเนี่ยมันจะวัดอยู่ในสวนอยู่ก็ประมาณห้าสิบก็ให้น้ำได้เลย
อืม
นะครับห้าสิบความชื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้น้ำถ้าต่ำกว่าห้าสิบถือว่า
อือฮึ
อ่ามันจะเป็นการกักโศกไปแล้ว
อ๋อ
นะครับก็ แล้วพยากรณ์อากาศฝนจะตก
อืม
ต้องให้น้ำครับคุณต้นน้ำ
อือฮึ
ต้องให้น้ำก่อนที่ฝนจะลงมา
อืม
ถ้าไม่ให้น้ำใบสะเทือน
ครับ
ใบทุเรียนจะสะเทือนแล้วร่วง ใบเขียวๆสวยๆเนี่ยครับก็จะร่วงเลยครับ
อือฮึ
ก็ต้องให้น้ำรอฝน อย่างน้อยก็มีสักสิบห้านาทียี่สิบนาที
อืม ครับ
เพื่อให้เขาก่อนที่ฝนจะเข้ามาสัมผัสเขาเนี่ยเขาต้องมีความรู้สึกกับการได้น้ำก่อน
อือฮึ อืม
อืมจะเป็นลักษณะนี้ทีนี้พอหลังจากการให้น้ำปั๊บเนี่ย สิ่งที่จะทำได้ก็คือการฉีด แม็กวัน
ครับ
เพื่อบำรุงดอก ฉีดเซอร์ฟานฉีดแมคแคลโกเพื่อให้ขั้วใบเหนียว
อือฮึ
ทำเซอร์ฟานทำให้ขนาดของดอกใหญ่ขึ้น
อืม
ทำให้ ดอกสมบูรณ์มากขึ้น
อือฮึ
ส่วนแมคแคลโกจะทำให้การดูดซับอาหาร ดีขึ้น
อือฮึ
นะครับเราฉีดฉีดแมคแคลโกไปเป็นเป็นแคลเซียมที่เป็น อี ดี ที เอ
ครับ
มันจะเข้าต้นได้เร็วมากประมาณสามสิบนาที
อือฮึ
อ่าเซอร์ฟานพัทก็เช่นเดียวกันเป็น อี ดี ที เอ
อือฮึ
นะครับจะเป็นทำให้ กลุ่มของดอกเนี่ยเจริญเติบโตได้ปกติ
อืม
ส่วนตัวแม็กวันจะเป็นตัวบำรุงดอก
ครับ
ลักษณะที่ใช้อัตราที่ไม่เข้มข้นคืออัตราประมาณหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
อือฮึ
จะเป็นตัวบำรุงดอกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราให้น้ำ ถ้าเกิดเป็นใบเขาจะแทงเป็นใบขาว
อือฮึ
อ่าใบขาวแทงขาว
อืม
มันมีแทงขาวกับแทงแดงนะครับ
แดง
ถ้าแทงแดงก็จะกลายเป็นใบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ๆอือฮึ
นะครับแต่ถ้าแทงขาวโอกาสที่จะเป็นดอกมีถึงจะแทงขาวแดงถึงจะแทงขาวแหลมก็ก็จริงนะครับแทงขาวต้องกลมๆนะครับถึงจะเป็นดอก
อือฮึ อืม
แต่ถ้าแทงขาวแล้วเป็นแดงแทงขาว แหลม
อือฮึ
ยาวประมาณขนาดนี้นะครับ
อือฮึ
โอกาสที่จะเป็นดอกก็ยังมี
อืม
เพราะอะไรครับเพราะอิทธิพลของตัวแม็กวัน
ครับ
แม็กวันทำให้ ใบแทงขาวเนี่ยออกมาเป็นดอกได้
อือฮึ
นะครับ ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ ในหนึ่ง ในหนึ่งราวของเขาเนี่ย
อือฮึ
เขามีดอกเป็น เป็นหลายพันดอก
ครับ
ในหนึ่งราวเนี่ยเราจะไว้ลูกแค่ห้าลูกเองครับ
อืม
มันจะแทงขาวมาแล้วเป็นดอกสักห้าดอกก็ไม่เป็นไร
อะฮะ
เรายังได้ลูกครับคุณต้นน้ำนะครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ของใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้ที่เป็นแม็กวันเนี่ยถึงแทงขาวมาก็เป็นดอกได้ครับ
อืม
ก็จะมีในเดี๋ยวพี่วินเขาจะเอารูปมาแปะให้ดูว่ามันมันเป็นยังไงนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่ที่ทำทุเรียนดอกค่อนข้างยากและ
ครับ
มีความเครียดพอสมควรเพราะเกษตรกรเครียดจริงๆปีนี้
อือฮึ ครับ
ว่าดอกฉันจะออกไหมตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าราคาเท่าไหร่
อืม
พูดถึงว่าอยากทำไงถึงจะมีดอก
อา อะฮะ
ขอให้มีดอกครับ หลังจากมีดอกก็ค่อยๆพัฒนาทำอย่างอื่นไปด้วย
อืม
นะครับให้ใช้แซงคิวเซอร์ฟานพัทแม็กแคลโกแซดไน
อือฮึ
แม็กวัน
ครับ
แซงคิวจะไปทำให้มันยืดออกมา
อือฮึ
แทนที่จะกอดกิ่งไม่ต้องกอดกิ่งละ
อืม
ก็ยืดมาตามปกติ
ครับ
นะครับแซดไนสำคัญ
อือฮึ
นะครับต้องใส่ทุกครั้งเพราะจะทำให้ออสโมซิสเข้าไปสู่ลำต้น
ครับ
ออสโมซิสเข้าไปสู่ดอก
อือฮึ
นะครับแซงคิวเซอร์ฟานพัทแม็กแคลโกแซดไน
อือฮึ
แม็กวัน
อัตราส่วนพี่
ทุกอย่างใช้สองร้อยซีซีหมดยกเว้นแม็กวัน
อืม
แม็กวันบำรุงดอกใช้อัตราที่หนึ่งร้อยซีซี
ครับ
คุณจะใส่หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีก็ได้
อือฮึ
แต่ไม่ควรจะเกินสองร้อยซีซีเพราะถ้าเกินสองร้อยซีซีจะเป็นการบีบอย่างแรงรุนแรง
อือฮึ
นะครับให้ใช้แค่ร้อยถึงร้อยห้าสิบก็พอ
อ๋อ อะฮะ
เพราะทุเรียนกำลังอยากออกดอกครับคุณต้นน้ำแต่มันเจอภาวะที่ไม่เหมาะสม
อา อะฮะ ๆ ครับ
เขาก็เลยไปเป็นดอกเขาเลยเป็นฝ่อแดง
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณให้น้ำได้ ฉีดยาได้
อือฮึ
ให้น้ำ โชย
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีแล้วแต่หัววันเว้นวัน
ครับ อือฮึ
แล้วก็ฉีดชุดที่เราบอกเข้าไปเนี่ย
ครับ
ทุกห้าวัน
ห้าวันครั้ง
สัก สองสาม ครั้งก็จะเป็นดอกแล้วครับ
อา อือฮึ
จะได้หายเครียด
ครับ
ถ้ามีดอกเกษตรกรจะไม่เครียด
อืม
แต่ถ้าเป็นใบแทงใบขาว มีโอกาสเป็นใบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับมีโอกาสเป็นใบอ่ามีโอกาสเป็นใบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเป็นดอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเราต้องการดอกแค่ไม่กี่ดอกหรอกครับพันดอกมันไม่ใช่ว่าเป็นดอกสักห้าร้อยดอกมันก็ไม่มีประโยชน์
ครับ อือฮึ
มีดอกสักสิบดอกก็ได้แล้วก็ตัดทิ้งให้เหลือห้าดอก
อือฮึ
นะครับเพราะว่ากิ่งก้านสาขาแต่ละกิ่งก้านเนี่ยไว้ห้า ห้าลูกสิบลูกก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วถ้ากิ่งใหญ่กิ่งเล็กนะครับถ้ากิ่งใหญ่ก็ไว้ได้สิบลูก
ครับ อืม ครับ
กิ่งเล็กก็ไว้ได้ห้าลูกสองลูกสามลูก
อืม
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ ต้นของทุเรียนว่ามีกิ่งก้านสาขาเท่าไหร่
อืม
ในหนึ่งต้นควรจะมีกิ่งนะครับ ประมาณยี่สิบห้าไม่เกินสามสิบกิ่ง
อือฮึ
นะครับเอาไว้กิ่งละสิบลูกมันก็สองร้อยลูกแล้วครับ
ครับ
ถ้าไว้ยี่สิบห้ากิ่งก็ยี่ก็สองร้อยห้าสิบลูก
อืม
กิ่งละสิบนะ
อะฮะ
อ่าถ้ากิ่งละห้าก็ลดลงมานะครับจะทำให้กิ่งใหญ่ถ้าเราไว้กิ่งเยอะเนี่ยครับ
ครับ
กิ่งของทุเรียนก็จะเป็นมีขนาดเล็ก
อืม
ถ้าเรามีถ้าเราไว้กิ่งแค่ยี่สิบห้ากิ่งถึงสามสิบกิ่งกิ่งทุเรียนจะมีขนาดใหญ่
อืม
แล้วให้เป็นระยะให้มันห่างอย่าไปซ้อนกันนะครับ
ครับ
ให้เป็นระยะห่างๆกันไว้
อือฮึ
นะครับแล้วก็ลองนับดูแล้วดูดูแลกิ่งของท่านให้ดี
ครับ
แต่ถ้าสำหรับผมผมว่าจะไว้ยี่สิบห้าถึงสามสิบ
ครับ
สามสิบเพราะว่าถ้าเกิดมันเสียหายโดนไฟท็อปเดินโดนฟิวซาเรียมมันก็ตัดทิ้งมันก็ยังเหลืออยู่นะครับ
อืม
แต่อย่างของสวนพี่อ๋องเนี่ยเขาไว้แบบขาดเลย
ครับ
ยี่สิบกิ่ง
อืม
ของพี่อ๋องเนี่ยกิ่งหนึ่งเท่ากับต้นเลยนะครับ กิ่งเขาใหญ่เท่าขาผมเลยนะ
อ๋อ อะฮะ
กิ่งของพี่อ๋องเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาแขวนได้กิ่งสิบห้าลูกยี่สิบลูกได้เลยเพราะกิ่งมันใหญ่
โอ้ อือฮึ
นะครับแต่กิ่งที่ผมดูทั่วไป ในเขตภาคตะวันออกก็กิ่งไม่ใหญ่เท่าไหร่
ครับ
ก็จะน่าจะไว้ได้ประมาณห้าลูกสิบลูกไม่เกิน
อืม
นะครับ ก็วันนี้ก็ แนะนำเท่านี้ว่าถ้าดอกแดงอย่าไปกลัว
ครับ อืม
ดอกแดงดอกบัวฝ่ออย่าไปกลัวขอให้เขาแทงออกมาแทงเขียวแทงแดงถ้าเราเอามือไปลูบๆเขายังยังไม่หลุดออก
อะฮะ
แสดงเขายังแข็งแรงมันจะพัฒนาเป็นตาดอกที่เป็นตาดอกที่เป็นกลมๆและมีสีขาว
อืม
ได้ หรือถ้าแทง ดอกออกมาแล้วแทงเป็นใบแหลมออกมา
ครับ
ปลายใบแหลมก็จะเป็นดอกได้
อือฮึ
นะครับถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้ใช้ของแม็กวันต่างๆเหล่านี้
อืม ครับ
เราก็จะโดนเซลประจำว่าเป็นยาเทวดาแต่มันเป็นยาที่แก้ไขให้เกษตรกรได้จริงๆ
อะฮะ ครับ
นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับคุณน้ำ
ครับ นี่แหละฮะสาระสำคัญที่ได้เกริ่นตั้งแต่แรกแล้วนะฮะเรื่องของภาวะทุเรียนนะ ดอกฝ่อแดงให้น้ำแล้วก็ยังแตกใบอ่อนเดินต่อได้ครับเดินต่อแบบแม็กซาโกเดินต่อแบบคำแนะนำที่พี่แดงได้พูดไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วก็ย้ำเลยนะครับว่า ขอให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโกอย่างต่อเนื่อง นะฮะตั้งแต่อัตราส่วน ช่วงเวลา นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่อยากให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนเนี่ยนะครับ ได้เร่งดำเนินการแก้ไขก่อนที่จะนะฮะเสียเวลาและก็ผิดพลาดมากกว่านี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่แดงด้วยในครั้งนี้ครั้งต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฝากมาติดตามกับพวกเราที่นี่ด้วยครับที่
ครับ
YouTube แม็กซาโก้ Channel เข้าไปดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกครั้งนะครับเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตเรื่องราวใหม่ๆได้ก่อนใครนั่นเอง ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากพวกเราครับโทรสอบถามเจ้าหน้าที่เราได้โดยตรงที่ศูนย์วิชาการแม็กซาโก้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 เจ็ด สาม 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 ครับ